This is part five of Phuket trip, and now we are at Patong Beach. This is a very special beach in Phuket. It's very big and looking. There's a seagull or like a bird.
Wow, so nice.
มันขยับหัวมันแล้วแม่เห็นไหมอ๋อ มันดู มันดูมาไม่อยู่อ่ะนกอ่ะ
ไปดูใกล้ๆไหมไปหานกใกล้ๆกัน ไป มันไม่ใช่ seagull ว่ะ มันไม่ขายาวอ่ะ
โอ๊ยนกขยับ
ว้าวใช่ ไปแล้วอ่ะ
กลับมาหรือเปล่า
มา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 
Daddy Daddy
Hey, hi. Hi, back here.
Daddy
We're coming to you.
Daddy Daddy Daddy
ไปแล้ว ไม่ทันแล้ว มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งนั่น นั่นนั่นนั่นมาตัวหนึ่งแล้ว ไปด้วยกันเป็นเพื่อนกันไง คนหนึ่งชวนไปกลับบ้านเถอะเขาก็ไปแล้ว
ไก่ทอด
ปีกไก่อะกิน
อะ
ไก่
ได้ไหม
หรือว่าไก่
ไก่ย่างกินได้ไหมคะมาวิน
ไก่ย่างกินไม่ได้ก็เพราะมันก้างใหญ่ไง
อ้าว <laughs> เดี๋ยวติดคอใช่ไหม
ไก่ย่างก้างใหญ่ ไม่มีดูมันมีมันมีโรงแรม
อืมเราไม่ได้อยู่ที่นี่เนาะโอ้แต่โรงแรมนี้ก็สวยดีนะ วิวก็สวยดีนะ
อยากไปเอาอะไรอีกทีอ่ะ
คราวหน้านะ
วันหลังเรามาอยู่โรงแรมอมรดีดีกว่า
ใช่ใช่ There's lots of activity around here, right, Marvin? The jet ski, the sailing.
อยู่แล้วอยากไป
แอะแอะเดี๋ยวขอดูหน้าคนได้กินน้ำแดง <laughs> ตอนแรกยังแบบว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพอมองว่าน้ำแดงไหมอมยิ้มเลยเฮ้ยนั่นไม่ใช่วิธีใส่หมวกที่ถูกต้อง เอามาวิน ไปน้ำแดงอยู่ไหนไปดูดิ จะได้สดชื่นหน่อย ฮะมามีมานั่งถ่ายรูปกับพี่ซานต้าตรงนี้เร็ว วันนี้ซานต้าไม่ได้ขี่กวางเรนเดียร์ เขาขี่กล้วย <laughs> ไปนั่งกับพี่ซานต้าข้างหน้าเลย เร็วเร็วเร็ว ระวังอย่าทำเขาหล่นนะ เดี๋ยวเขาตกตกกล้วยเอามาวิ่งนั่งเข้าไป โอเคมีถ่ายให้หนึ่งสองหันมา ซ้ำ โอเคครับ
กินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับมาลูก Thank you Dad.
มานวดที่ริมหาดได้ มานวดที่ริมหาดได้นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นวดตรงไหนอะ
เดี๋ยวตรงนี้ไงที่ป้าเขาบอกตรงนี้ไง เขาช่วยช่วยเรื่อยๆเหลือ
อ๋อ ตรงนี้ก็มี ที่นวดด้วยนะ ถ้าใครเมื่อยก็มานวด
ครับ
ขอดูหน้าคนที่ได้น้ำแดงไปหน่อยสิ
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ ยิ้มนะยิ้ม ยิ้ม ยิ้มไว้ ทำไมหมามีชอบแกล้งมาวินน่ะ รักนะ รักมากที่สุดระวังหัว เมาน้ำแดง อุ๊ย เมาน้ำแดง ว้าย กินน้ำแดงก็เมาได้ มาวินขอดูหน้ายิ้มหน่อย เฮ้ Love you Love you นี่เรามาถึงร้านอาหารแล้ว
Ham and cheese
แดดดี้เขาตั้งใจเลือกร้านอาหารนี้ให้หม่ามีชื่ออะไรคะ Sea Salt Sea Salt Light and
Sea salt.
Daddy, look at me.
Grill
อือฮึ
บรรยากาศร้านอาหารน่ารักมาก ดูดิ ดูสิคะนี่ โอ้ แล้วก็ ชิลอยู่ริมตรงนี้เลย
Now we are here at restaurant Sea Salt, Sea Salt Lunch and Grill. Here we have um and
Wow, your favorite pizza.
pizza ham cheese.
อืม
Mm.
เดี๋ยวพี่นะ
Yummy? Good.
Good. โอ้ยมันร้อนอยู่อ่ะ
สเต็กเนื้อกับ
Now we are at um Old Town. At
Again.
<laughs> okay, like like um last part, part four. This is part five. And now and look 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 at the rainbow. Look at the rainbow house.
Wow.
Yeah. And here we Have gone to the same place, but now we are at um somewhere else. I think we're not at the same shop. So let's go in the shop.
น่ากินอันนี้อะไรครับ
ครับสับปะรดภูเก็ต
อ่าน้ำสับปะรดเท่าไหร่ครับพี่
ของกินชอบทุกอย่าง
ร้อยหนึ่ง
อ่าไม่ใช่ อันนี้ของ
ขึ้นไปเราไปซื้อเสื้อยืดกัน
แล้วพี่ชอบตัวไหน
โอ้หมวกใบใหญ่มาก
ตัวที่เป็นรถสวยไหม ที่เป็นรถเก๋งสวยไหมเอาตัวที่เป็นรถสองสามสองแถวอะหมามี
เอาไหมคะ
อันนี้ต้องไปเล่น Now we are at จุดชมวิว at um
เขารัง
at เขารัง at เขารัง and we are here to see the Phuket view, the whole the whole whole
That big one is the blue light. That is Central Central
That's a big
Phuket. Central Phuket.
Thailand is way. Now we are at the airport and going back to Thailand,
อะไรครับ
Bangkok.
Bangkok, ที่กรุงเทพ and we're going to go back home. Let's go.